เราจะต่อท่อ พี วี ซี แต่ข้อต่อไม่มี เราใช้ขวดน้ำพลาสติกแทนก็ได้ครับ สวัสดีครับทุกท่าน และสีช่องวิถีไทย P.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่อง เราจะต่อท่อ พี วี ซี แต่ข้อต่อไม่มี ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เราจะมาใช้สิ่งนี้กันเลยครับ เมื่อเราจะต่อท่อ พี วี ซี สักครั้งหนึ่งนะครับ แต่เราไม่มีข้อต่อในสถานการณ์ฉุกเฉิน ผมเน้นเลยนะครับ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เราต้องใช้ข้อต่อท่อ พี วี ซี เรามาใช้ขวดน้ำพลาสติกกันเลยครับ ขวดน้ำพลาสติกเปล่าแบบนี้ สามารถแทนข้อต่อท่อ พี วี ซี ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ในการใช้ขวดน้ำพลาสติกแทนข้อต่อท่อ พี วี ซี เราจะมาตัดตรงคอขวดกันเลยครับ แล้วเราก็ได้ข้อต่อ พี วี ซี แล้วครับ เมื่อเราได้คอขวดพลาสติกมาแล้วครับ สองอันวันนี้ผมจะสาธิตในการใช้คอขวดพลาสติกแทนตัวปิดท่อ พี วี ซี แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ เราจะใช้แทนข้อต่อ พี วี ซี ใช้อย่างไรตามมาดูอีกทีนึงครับ คอขวดพลาสติกแทนข้อต่อท่อ พี วี ซี ได้อย่างไร ในการต่อท่อ พี วี ซี ถ้าเราไม่มีข้อต่อ เราใช้คอขวดพลาสติกเก่าๆแทนได้เลยครับ หมุนฝาออกเลยครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้คอขวดพลาสติกที่มีรูแบบนี้ แทนข้อต่อท่อ พี วี ซี ได้เป็นอย่างดีเลยครับ เราทำแบบนี้เลยครับ เรานำไฟแช็กมาลน เราลนเพื่ออะไรครับ เพราะว่าท่อ พี วี ซี จะเข้าทางด้านนี้ไม่ได้นะครับ แต่ทางด้านนี้เข้าได้ เราจะมาลนทางด้านนี้กันเลยครับ แล้วเรานำท่อ พี วี ซี ยัดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ ท่อ พี วี ซี เข้าไปแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราทากาวกันเลยครับ เสร็จแล้วเรามาทากาวกันเลยครับ แล้วเราสวมเข้าไปที่เดิมเลยครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็ทากาวเหมือนกันครับ เสร็จแล้วสวมเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะรอสักพักหนึ่งนะครับเราจะไปทดลองกันว่าจะมีน้ำรั่วไหลหรือเปล่าหลังจากที่เราใช้คอของขวดน้ำพลาสติกมาแทนข้อต่อ พี วี ซี เดี๋ยวเราจะรอให้กาวแห้งกันก่อนนะครับ เรากลับมาดูกันเลยครับตอนนี้เราต่อข้อต่อ พี วี ซี ด้วยคอของขวดน้ำพลาสติกนะครับผ่านไปประมาณห้านาทีแล้วกาวทาท่อ พี วี ซี แห้งแล้วครับผมเปิดน้ำมาแล้วครับและน้ำก็แรงมากเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะหักสายยางและดูกันว่าข้อต่อตรงที่เราแทนข้อต่อ พี วี ซี ไว้จะทนแรงดันน้ำได้หรือเปล่าดูกันเลยครับ ดูตรงนี้ครับ น้ำไม่มีรั่วไหลเลยครับแสดงว่าวิธีนี้ในการใช้ขวดน้ำพลาสติกคอของขวดน้ำพลาสติกแทนข้อต่อ พี วี ซี นะครับใช้ได้ผลดีเลยครับเห็นไหมครับไม่มีน้ำรั่วไหลแม้แต่หยดเดียว เดี๋ยวเราคายน้ำดูนะครับว่าน้ำยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมครับน้ำแรงมากเลยครับ เห็นไหมครับน้ำแรงมากเดี๋ยวผมหักให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าข้อต่อที่เราทำจากขวดน้ำนะครับหรือว่าคอของขวดน้ำจะใช้ได้หรือเปล่าครับ ดูเลยครับ ไม่มีน้ำหยดแม้แต่หยดเดียวนะครับและคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำไปใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองอีกวิธีหนึ่งนะครับโดยการใช้ตัวนี้เลยครับเป็นคอขวดน้ำอีกอันหนึ่งนะครับมาทำตัวอุดสำหรับอุดข้อต่อ พี วี ซี ไม่ให้น้ำรั่วไหลไปได้เดี๋ยวเราตัดตรงนี้เลยครับ เมื่อเราตัดท่อ พี วี ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาทากาวกันเลยครับ แล้วเราก็มาทากาวคอขวดกันเลยครับ เราใช้เป็นตัวอุดท่อ พี วี ซี ได้เป็นอย่างดีเลยครับสำหรับคอของขวดนะครับ เราก็จะได้ตัวปิดท่อ พี วี ซี แบบนี้และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับสองวิธีในการใช้คอของขวดพลาสติกมาทำตัวอุดและมาทำข้อต่อท่อ พี วี ซี แบบนี้ใช้ได้ดีเลยครับเดี๋ยวเราจะกลับมาทดสอบกันอีกทีนึงนะครับว่าตัวปิดท่อ พี วี ซี แบบนี้จะทนแรงดันน้ำได้หรือเปล่าหลังจากที่เราทำข้อต่อตัวนี้นะครับทนแรงดันน้ำได้เป็นอย่างดีเดี๋ยวเราดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมเปิดน้ำมาแล้วนะครับเรามาดูกันเลยว่าคอของขวดน้ำจะทนแรงดันน้ำได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับตรงฝาขวด ผมเปิดน้ำมาจริงแล้วนะครับดูครับ ดูเห็นไหมครับน้ำแรงมากเลยครับเดี๋ยวผมจะปิดฝาขวดดูนะครับว่าคอของขวดน้ำจะทนแรงดันน้ำได้หรือเปล่าและฝานี้นะครับจะทนแรงดันน้ำได้หรือเปล่าดูเลยครับ ดูเลยครับ ฝาของขวดน้ำและคอของขวดน้ำทนแรงดันน้ำได้เป็นอย่างดีและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสองวิธีในการใช้คอของขวดน้ำพลาสติกมาทำข้อต่อท่อ พี วี ซี และตัวอุดท่อ พี วี ซี ใช้งานดีเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม ฝาขวดน้ำคอขวดน้ำใช้เป็นข้อต่อท่อ พี วี ซี ตัวอุดท่อ พี วี ซี ได้ผลดีเลยครับ